ข้าวออกนะครับ ข้าวออก ข้าวออกนะครับ ข้าวเหนียวครับ นิ่ม นี่ครับ นี่ครับผมข้าวเหนียวใส่หม้อไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นะ ข้าวเหนียวจะไม่ติดหม้อแล้วนะครับ ขอข้าวดูครับ ข้าวเหนียวครับ แล้วกับไอ้นั่นนะครับส้มตำครับอันนี้สั่งส้มตำกินครับ ครับหักคอข้าวเสร็จแล้วนะครับ ร้อน ร้อนร้อนครับ ร้อนร้อนครับ ครับ นิ่มเหนียวดีนะครับเนี่ย ครับข้าวเหนียวนุ่มดี นุ่มด้วยครับอร่อยครับ แล้วก็ไป เสียเวลากับ ตั้งแก๊สตั้งอะไรนะครับ ตั้งแก๊สเสียประหยัดทั้งแก๊สประหยัดทั้งเวลานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ล้างมือให้สะอาดครับ หมูแดดเดียวครับ ทอด กินกับข้าวเหนียวนะครับ ทั้งหมูทั้งไก่ผมหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ แป้งทอดกรอบใส่ไก่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ หมักแป้งนะครับแค่นี้พอแล้วครับ ไม่ต้องหมักมากหรอกครับ ไม่ทอดหมูแข็งนะครับ ทอดหมูนิ่มๆนะครับ กินง่ายๆครับ กินพอได้สุกพอแล้วครับ เพราะที่บ้านผมไม่ค่อยมีฝันนะครับ ทอดแค่สุกพอแล้วครับ นี่ครับ หมูผมสุกแล้วนะครับ หมูผมสุกได้แล้วครับผมไม่ทอดแข็งนะครับ ทอดแค่นิ่มๆนะครับให้นิ่มๆบ้านผมไม่ทอดแข็งนะครับ ทอดนิ่มๆนะครับผมกินนิ่มๆกันนะครับ ทอดไก่ลงไปนะครับ ปีกไก่นะครับ เอาไฟลงไปนะครับ หมูทอดนะครับ กำลังทอดไก่อยู่นะครับอันนี้หมูทอดนะครับ แกงหมูทอดไม่ทอดแข็งนะครับทอดนิ่มๆกินนิ่มๆเลยนะครับ ไก่สุกแล้วนะครับ ครับ เหลืองๆสวยๆครับทอดเหลืองๆสวยๆครับ กรอบนอกนุ่มในครับ ส้มตำนะครับ พริกครับ กระเทียมกลีบเล็กนะครับ มะเขือนะครับผมใส่มะเขือลงไปด้วยนะครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปด้วยนะครับ ให้เล็กหน่อย กินง่ายครับ มะเขือเทศนะครับ ผมหั่นเลยนะครับ สะดวกในการทำนะครับ แล้วแต่ใครจะหั่นไม่หั่นแล้วแต่เขานะครับ มะนาวครับ มะนาวนะครับแล้วแต่ว่าจะหั่นไม่หั่นนะครับ ผมจัดการเลยนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปครับผมใส่ถั่วฝักยาวนะครับบ้านผม ใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับ ใส่มะเขือเปราะนะครับ ใส่มะเขือเปราะลงไปนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ใส่ชูรสลงไปครึ่งช้อนชานะ ใส่ปลาร้าไปครับ น้ำเปียกไปหน่อยครับ ความเปรี้ยวครับถ้าไม่เปรี้ยวผมบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ ผมเติมน้ำตาลไปนิดนึงครับน้ำตาลครึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลครับ ไปออกอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ ไม่ใช่น้ำปลาครับป้าผมใช้ซีอิ๊วขาวแทนผมเจาะซีอิ๊วขาวไปหน่อยครับ กินครับ โอเค ขัดเปรี้ยวด้วยขัดเค็มด้วยครับ ขัดเปรี้ยวหน่อยครับ โอเคเปรี้ยวครับ มาใส่มะกอกไปครับ ครับ กินง่ายๆครับผมคนอีสานนะครับหิวอะไรผมอยากกินอะไรผมก็ทำกินเลยครับ ถ้าผมอยากกินในอาหารอีสานผมก็ทำอาหารอีสานกินครับ แต่ว่าผมกินในอาหารง่ายๆครับ ผม อยากกินอาหารอีสานผมก็ทำกินครับ ซุปลาบอะไรเงี้ยผมก็ทำกินนะครับ ครับ ครับ ส้มตำครับง่ายๆครับผมทำกินเองครับ ครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้กินง่ายๆครับ ปีกไก่ทอดหมูทอด ข้าวเหนียวส้มตำครับ บ้านผมกินง่ายๆไม่ต้องกินยากครับ หิวอยากกินอะไรกินครับ
ฉันขอร้องคุณมากี่ครั้งแล้ว